มเตรียม
เตรียมท่าเตรียม
ถ้าเตรียมก้าวเท้าซ้ายไปอีก45องศา3 4เปรี้ยวเริดเชิดเอ้าเปรี้ยวเริดเชิด
เลิศ เปรี้ยวเลิศ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรหล่น มีการเพี้ยงหัวเกิดขึ้นหรืออะไรเนี่ยไหนแม่ครูดูดิอะไร อะไรมันคืออะไร โอ้โห มันแหวนหรือตลับยาหม่องกันแน่เนี่ย ของใคร
หัวน็อตหรือเปล่า
ลอยมาตะกี้โอ้ย
อ๋อมันเชิดเชิดไปเหรอ
เอาซะตกใจเลย เอาซะตกใจ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เพราะมันเปรี้ยวมันหายไปเลยมันไปด้วยเลย
รอบนี้ให้รางวัลนะคนที่เปรี้ยวที่สุดที่เสียงมหาชนบอกว่าเปรี้ยว
ครับ จริงป่ะ มีรางวัลด้วย
มีรอบนี้มีรางวัล
โอ้โห
ถ้าเปรี้ยวที่สุดอ่ะ
เหรอเปรี้ยวที่สุด
ใช้การวัดด้วยเสียงเดซิเบลมีเรามีเครื่องมา
อ๋อ เหรอเอาละมีเครื่องจับสัญญาณเสียงแล้วจะวัดสัญญาณเสียงใครทำเปรี้ยวได้ดีที่สุด
ถูก
ได้รับรางวัลพร้อมกิจกรรมท่าเปรี้ยวเลิศเชิด เตรียมตัวก้าวเท้าซ้ายไป45องศา ซ้ายบางคนขวาเว้ยซ้ายเว้ย ซ้ายซ้ายซ้ายหรือขวา เอามือซ้ายอยู่ไหนยกขึ้นดิ บางคนก้าวซ้ายบางคนก้าวขวา ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า45องศา ไป3 4เปรี้ยวเลิศเชิดเอ้าเปรี้ยวเลิศเชิด
เปรี้ยวเลิศ
เขาหาว่าหนูแอ๊บแบ๊วหนูเลยต้องเปรี้ยวเลิศเชิดอีกเที่ยวหนึ่งเปรี้ยวเลิศเชิดเอ้าเปรี้ยวเลิศเชิด
หาว่าหนูแอปแบล เปรี้ยวเลิศเชิด เปรี้ยวเลิศ เชิด เปรี้ยวเลิศเชิด
เขาหาว่าหนูแอ๊บแบ๊วหนูเลยต้อง
เขาหาว่าหนูแอปแบล ต้องเปรี้ยวเลิศเชิด
เอาละ
มีแววยังเจอยัง เจอเดอะสตาร์ยัง
เจอยังเดอะสตาร์มีไหม
ใครเจอเดอะสตาร์ยัง
มีไหม
คนไหนครับ
คนไหน
คนนี้เหรอครับ
จริงหรือเปล่า เอาดึงแล้ว
มีอีกไหมมีเรา
มีไหมมีไหม
คัดอยู่ในบ้าน มี
มีไหม
เราคัดไว้ในบ้านนอกนั้นเราจะให้กลับบ้านหมดเลย
สอง
ไหนมีอีกไหมครับ คนนี้ด้วยเชิญครับเป็นเดอะสตาร์หมดเลยเนี่ย8 คนรอบสุดท้ายมีอีกไหมครับ คนนี้ เชิญครับอ๋อ
สี่คนแล้ว
คนนี้ด้วยเหรอสีพูสีเหลืองด้วยโอ้โห เรตติ้งสูง
ห้าคนแล้วอ่ะ ห้าคนแล้วเอาที่เหลือนั่งลง
ที่เหลือนั่งลง
ที่เหลือนั่งลง มาดูกันอีกรอบหนึ่ง เปรี้ยวเลิศเชิด มาช่วยกันตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศ พร้อม กิจกรรมเปรี้ยวเริดเชิดพร้อมท่าเตรียมก้าวเท้าซ้ายไป45องศา นับ3 4ไป3 4เปรี้ยวเริดเชิดอ้าวเปรี้ยวเริดเชิด
เปรี้ยวเลิศเชิด
เขาหาว่าหนูแอ๊บแบ๊วหนูเลยต้องเปรี้ยวเริดเชิดอีกเที่ยวหนึ่งเปรี้ยวเริดเชิดอ้าวเปรี้ยวเริดเชิด
เขาหาว่าหนูแอ๊บแบ๊วหนูเลยต้องเปรี้ยวเลิศเชิด เปรี้ยวเลิศเชิด เปรี้ยวเลิศเชิด
เขาหาว่าหนูแอ๊บแบ๊วหนูเลยต้อง
หาว่าหนูแอ๊บแบ๊วหนูเลยต้องเปรี้ยวเลิศเชิด
มาดูสิ
ถึงเวลากดให้คะแนนจะมีเครื่องมืออยู่กับทุกคนเลยเราแจกไว้แล้วเขาจะกดทีเดียวแล้วตัวเลข
เหรอ เหรอ ซ่อนไว้